วันนี้มีของใหม่มาอวดนะคะกับ T-Mobile G1 โทรศัพท์มือถือรุ่นแรกที่ใช้ระบบ Android จาก Google นั่นเอง อย่ารอช้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กา
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไอย่าเจอกันอีกแล้ว
ใช่ รอบนี้เรามากับมือถือใหม่มากๆถูกต้องเลย
แน่นอน T-Mobile G1
คือได้ชื่อว่าเราเป็นคนแรกๆในประเทศไทยใช่ป่ะ ได้จับตัวนี้
พวกแรกๆเพราะว่ามือถือตัวนี้ยัง
พวกแรกๆเลย
ไม่ขาย ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
จริงเหรอคะ
ใช่ปะใช่แล้วแกะเลย
แล้ว ตื่นเต้นจังเลย
ดีกว่าใช่ เพราะว่า
ได้เป็นคนแรกๆที่ได้จับมือถือแรกๆอีกด้วย
ถูกต้อง
หลายแรกมากเลยนะคะ
หลายคนจะไม่ค่อยคุ้นกับยี่ห้อ T-Mobile ใช่ไหมเพราะว่า T-Mobile ไม่มีขายในบ้านเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องแต่คนที่เดินมาบุญครองทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ กับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปดูตามห้าง
มันจะมีขายอยู่แล้ว
พวกที่ชอบบ้าคนมือถือหิ้วใช่ป่ะพี่ มันก็จะมีของ T-Mobile เป็นโลโก้
นี่แอบว่ากันหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ว่านะคะ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่เป็นคนชอบมือถือแปลกๆเนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะพี่
แน่นอน ก็ ลักษณะเนี่ยมันจะมี3ยี่ห้ออยู่บนโทรศัพท์อันเดียว
สามยี่ห้อ
แน่นอนมันจะมี T-Mobile ที่อยู่ข้างบน
พี่ โทรศัพท์อะไรมันจะมี3อย่างอยู่มัน
มันจะมี HTC ที่อยู่
HTC
ตรงนี้
โอ้โห
แล้วด้านหลังเนี่ย
ด้านหลังก็มี
ยังมี Google อยู่อีก
Google อีก
ใช่
แล้วอันที่3อยู่ตรงไหนคะพี่ ยังมีอีกเหรอ
นี่ไง นี่ไง Google
อ้าว HTC แล้วก็ T-Mobile อ๋อ
T-Mobile ใช่ มี3 ยี่ห้อ
มีทั้งหมด 3ยี่ห้อรวมกันนะคะ
ตัว T-Mobile เนี่ยจะเป็นบริษัทที่จัดจำหน่าย ก็คือมือถือตัวนี้จะเปิดตัวในอเมริกาเป็นหลัก ก็คือจะเปิดตั่วโดยบริษัท
ใช
T-Mobile
ค่ะ
HTC เป็นบริษัทที่ผลิตให้
ใช่
ส่วนระบบปฏิบัติการใช้ Android ซึ่งผลิตมาจาก Google
ตรงนี้แหละค่ะที่พิเศษสุดๆเลย เชื่อว่าทุกๆท่านที่ชมรายการอยู่ต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าระบบนี้เพิ่งมีลงในมือถือเครื่องนี้เครื่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหลังจากที่โมมานานมากว่า
ที่โมนาน
มันเก่งอย่างงุ้นเก่งอย่างนี้มีความสามารถอย่างนั้นมีตัวเทสให้ดูอย่างงุ้นอย่างนี้นี่ขายตัวจริงออกมาแล้วนะครับเราก็เป็นเจ้าแรกๆที่เอามาแกะให้ดู
ใช่ อยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ล้าสมัยไปกับนวัตกรรมใหม่ๆเนาะ เพราะงั้นไม่รอช้าเรามาดูกันว่า
กล่องเท่ว่ะ
กล่องเท่ใช่ปะดูสิ
กล่องเท่กล่องเท่
นะ ยังไม่พอค่ะ ตรงนี้ยังมี ตัวนี้เป็นหูฟัง ตรงนี้นะคะ หูฟังอันนี้นะคะ แล้วก็ซองเคสหน้าตา
ซองหนัง
ซองหนังนะคะ อย่างนี้อันนึง แล้วก็มีนี่เลยที่ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์
สายชาร์จเหมือนไปซื้อแถวมาบุญครอง
นี่ไม่พ้นมาบุญครองทุกอย่าง everything for มาบุญครองนะคะ ไอ้ตรงนี้นะจะเป็นสายชาร์จแบบ USB นี่
แล้วก็อันสุดท้าย
แล้วก็ มีนี่ USB สายซิงค์ใช่ป่ะคะ
สายซิงค์ ใช่แล้ว
ไว้สำหรับโอนถ่ายข้อมูล
ข้างในจะสังเกตว่าไม่มีเอกสารอะไรเลย
มี
เอาเหรอ
เอกสาร เขาทำให้ไฮเทคนะคะกับเอกสารกับ
อ๋อเขามีใส่กล่องเก็บของมัน
การออกแบบใช่เขาก็มีแบบไฮโซไฮโซใช่ป่ะมีนี่ค่ะนะคะสำหรับตัว
หนังสือเล่มหนา
คู่มือ เล่มหนาอ่านไปก็ไม่เคยมีใครอ่านได้มาก็เอาไปชั่งกิโลขาย
ถึงเวลาใช้ไม่เป็นก็ไปถามเพื่อนอยู่ดี
<laughs> ถูกต้อง
นะเราก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเลยแล้วกัน
ไม่ต้องไปถามเพื่อนแล้ววันนี้เราจะมา
อ่ะ ก่อนเปิดรูปลักษณ์ภายนอกเป็นไง
เอาแบบไม่เข้าข้างเลยกว่านะพี่ก้าไอ้ย่ามันใหญ่มันหนักเทอะทะ ขว้างหัวหมาก็แตก ใช้ไม่ได้
ถ้าหมาหลบไม่ได้นะ
ไม่ใช่
แต่ส่วนตัวพี่ชอบนะด้านหลังมันเป็นยาง
ใช้ไม่ได้อ่ะ เป็นยางเหรอ
ใช่มันเป็นยางคือเวลาทำตกไงแล้วมันไม่ลื่น
อ๋อจริงด้วยเนาะไอ้ย่าลืมสังเกตไป
ข้างหลังมันเป็นยางใช่แล้วแล้วมันเท่ด้วยมันจึ๊บ
ปึ๊บโอ้โห
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ต้องถูกใจหนุ่มๆแน่ๆเลยนะคะเพราะว่ารูปลักษณ์ที่แปลกตาแบบนี้
ใช่แล้วแล้วก็มีแอบโค้ง เล็กๆก็ไม่รู้จะโค้งไปทำไม
เออใช่ใช่นี่มัน สามารถดูตรงนี้ได้นะนี่บ้ามีโค้งๆด้วยโอ้โห เหมือนกล้วยเลยพี่
นั่นแหละ ใช่เปิดมาก็จะเป็นคีย์บอร์ดเต็มรูปแบบ คือปกติส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบ
สไลด์แบบนี้ใช่ปะเพราะมันเคยเห็นมีโนเกียอยู่
มันพังบ่อย
ใช่ใช่เพราะสไลด์ไปสไลด์มามันจะเป็น
แต่อันนี้ดูแน่นนะ
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องไอ้นี้หรือเปล่าคะสายอะไรนะเขาเรียกว่าสายการ์ดที่มัน
ใช่ ก็ต้องลองดูครับแต่ว่าหลังจากเรามากึกกึกอะไรเงี้ยหลายรอบแล้วก็ยังไม่พัง
ต้องลองดูใช่ปะ ยังไม่พังใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันก็ทนอยู่ในระดับหนึ่ง
ทนอยู่ในระดับหนึ่งใช่ปะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งคือพี่ชอบคีย์บอร์ดที่มันเป็นอย่างนี้เพราะปกติพี่พิมพ์สัมผัส แล้วถ้าปกติเจอโทรศัพท์ธรรมดาที่มันมีแค่9ปุ่ม12ปุ่มอ่ะมันพิมพ์ยาก พี่ก็เลยชอบอย่างนี้
สำหรับคนที่ชอบใช้หลายๆนิ้วนะคะก็สามารถจะลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูได้
แน่นอน
อะไรค่ะไม่รอช้าเลยเนาะพี่ก้าลองมาเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้ข้างในมันมีอะไรบ้าง
ได้เลย
ปึ๊บกดเข้าไป
พี่ชอบวิธีกดปุ่มไม่ยากอย่างไรวะ ต้อง
<laughs> มันเป็นเคล็ดลับดูแลน่ารักมันจะโชว์อย่างนี้นะคะโม
G1 ตัวเบ้งๆเข้าไป
ตัวเบ้งๆดูแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้วเห็นป่ะนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็ตามลักษณะของสมาร์ทโฟนทั่วไปมันก็จะโหลดช้าหน่อย
ใช่ใช่เพราะว่าเครื่องมันเยอะหนักหน่อยโปรแกรมมันเยอะนิดๆหน่อยๆน้ำหนักก็หนักสงสัยมันจะหนักตามโปรแกรมที่มันใส่ไว้อะนะคะไอ้ย่าพยายามสังเกตมานานแล้วนะพี่ก้าพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยยิ่งหนักโปรแกรมจะยิ่งมีเยอะ
ในช่วงแรก ใช่ใช่ อะไรก็หนักใช่ไหม น้ำหนักมันก็หนักนะ ถูก
ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเขาแบบไม่ทำเครื่องให้บางๆแล้วก็ ทำให้บางๆแล้วก็โปรแกรมเยอะๆบ้างก็ดีเนาะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะพวกใส่พวกอุปกรณ์อะไรบ้าบอลงไปเยอะๆมันจะทำให้มันหนัก
อืม
คือสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มันทำอะไรได้หลายอย่างมันก็เลยต้องมีอุปกรณ์ติดพ่วงกับมันมาเยอะๆแล้วมันก็เลยต้องจอใหญ่เพราะส่วนใหญ่เนี่ยสมาร์ทโฟนจะจอใหญ่ไงแล้วมันจะหนักที่จอ
นี่นะคะเราก็เห็นหน้าจอของมันแล้วนี่ค่ะ
ให้แล้ว
เดี๋ยวย่าจะเริ่มไล่จากปุ่มแรกก่อนเลยนะกันนะคะปุ่มเขียวๆอย่างนี้ทุกๆคนก็ต้องรู้
แน่นอนเอาไว้เปิดเครื่อง
ปุ่มโทรออก อ่ะ เดี๋ยวสิมันยังไม่ถึงเขียวๆอย่างนี้โทรออกกดไปปุ๊บ
ครับ แล้วมันก็จะโทรออก
แล้วก็จะมีเบอร์สาวๆกิ๊กๆของพี่ก้าทุกคน
แต่เผอิญว่าพี่ไม่ได้เมมชื่อไว้ก็รอดตัวไป
<laughs> รอดตัวไปนะคะอ่ะกลับมาจะมีเห็นลูกศรตรงนี้นะคะจะเป็นอักษรให้กลับ back ปุ๊บกลับมาต่อไปเราไปดูที่ส่วนเมนูปุ๊บ
ย้อนกลับ ปุ่ม home แล้วก็
ปุ่ม home ปุ๊บ
เวลาเราไปไหนก็คือหน้านี้มันจะเป็นหน้า home
นะ home โอเค
อันนี้คือเมนู
นะคะแล้วก็กลับปุ๊บ
ได้แล้ว
แล้วก็ปุ่มปิดนะคะก็
อันนี้วางสายเวลาอาญาโทรมาพี่ก็จะกดปุ่มนี้
วาง โอเคค่ะนะคะแล้วก็ที่ไม่ธรรมดาที่อายาชอบที่สุดเลยตรงนี้ก็คือ ปึ๊บอุ๊ยแรงไปหน่อยปึ๊บนี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ได้
มันโทน แล้วสังเกตว่าหน้าจอมันพลิกกลับให้ด้วย
ป้า ถูกต้องดูหน้าจอสิคะท่านผู้ชมพลิกกลับได้ด้วยอู้หนีบ
ถ้ากดลงปุ๊บ อ๋อเจ็บไหมไม่เป็นไร
อย่างนี้ก็จะแบบอย่างนี้นะคะก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วพอพลิกปุ๊บปุ๊บก็เป็นอย่างนี้
และที่สำคัญคือมันเป็นทุกๆโปรแกรมที่อยู่ในนี้ด้วย
ถูกต้องนะคะสำหรับใครที่ชอบในการ แบบว่าชอบดาวน์โหลดชอบพิมพ์อีเมลหรือว่าเป็นนัก
พิมพ์อีเมลเยอะ
Search Engine นะต้องชอบตัวนี้แน่ๆเลยเพราะว่า Google เขารับรองมาเลยใช่ไหมคะพี่
ถูกต้อง ต่อไปฟังก์ชันมาตรฐานของโทรศัพท์
ถูกต้องถ้าเป็นอายานะคะอย่างแรกที่อายาจะดูในมือถือก็คือกล้องค่ะ
แน่นอน
อย่างแรกเลยที่สาวๆทุกคนจะดูนะคือ
แล้วทำไมไม่ไปซื้อกล้องล่ะคะทำไมซื้อมือถือ
ทดสอบ พี่ถ้าเกิดปกติเขาเอากล้องนะพกใส่มือถือหรือว่าเดินตามห้างแล้วพกกล้องแล้วรปภ.ไม่จับนะอายาก็ถือแล้ว
อายาจะถือ DSLR เลนส์เท่าแขน
เลนแบบ มันก็ไม่ไหวใช่ป่ะแต่เราก็ต้องหาโทรศัพท์ที่สามารถถ่าย
ได้เท่ากล้อง DSLR
ได้สวย มันก็ไม่ขนาดนั้น นี่เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายพี่ก้าถ่ายอายานิดนึงเดี๋ยวอายา
แน่นอน ดูดีกว่าตัวจริงอ่ะ
แน่นอน
1 2
เป็นมือถือที่
ถ่ายเสร็จแล้วมันก็จะให้เลือกได้
ถ่ายเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะกดเซฟปุ๊บ ก็สามารถเข้าไปดูรูปได้เลย
ใช่แล้ว
นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปกันได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ที่กล้อง
อ๋อผิดแป๊บหนึ่งนะคะ
เราไปดูที่แกลเลอรี่
ปึ๊บ
ไหนว่า สังเกตว่าตัวทัชสกรีนมันก็จะเลื่อนได้ค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะคือถ้าเทียบกับ Windows Mobile นะตัวนี้
นี่ มาดูดิ
ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะใครนะที่ชอบ เล่นอินเทอร์เน็ตหรือเป็นนัก Search Engine หรือแบบชอบอะไรที่ล้ำสมัยนะ
รูปก็จะออกอย่างนี้
รูปออกมาชัดมากๆถูกใจสาวๆแน่ๆเลย ใครนะคะที่มีเครื่องนี้อยู่แล้วอยากขายนี่บอกอายาทันทีเลยนะคะอายาให้ 2,000 บาท <laughs> คุ้มมากๆเลยนะโอเค
คุ้มจริง
ต่อไป
ต่อจากถ่ายรูปก็ต้องฟังเพลง
แน่นอนทุกคนต้องชอบกับการฟังเพลงปุ๊บ เพลง อายาเคยฟังโทรศัพท์มือถือที่มีพวก multiplayer อย่างเงี้ย
เอาไม่ได้ฟังเพลงเหรอฟังมือถือเอามือถือมา โทรเพลงพอ
นะ ไม่ทันไรดูเสียงมันสิคะท่านผู้ชม
ใช่ไหมสิ่งที่พี่ชอบก็คือตัวหน้าปกอ่ะมันใหญ่
ไม่ใช่ดูเสียง ใช่ เห็นหน้านี่เลยชัดเจนเลย
ใช่
มันดูแล้วแบบมันไม่ใช่มือถือทีเดียวอะพี่มันเป็นทั้งแบบ เหมือน iPod แต่ว่ามันไม่ใช่ iPod มันเป็นเครื่องเล่น MP3 แล้วแบบ
อะไรประมาณนั้น
มันได้หลายอย่างนะพูดถึงทำให้เราแบบไม่ต้อง
ใช่ คือความเป็นสมาร์ทโฟนมันก็ทำอะไรได้เยอะแยะ
นี่แหละค่ะ ปึ๊บเอา
เอาแล้วเริ่มมั่วแล้ว
แล้วอ่ะให้ นะคะสำหรับตัวนี้นะก็เล่นก็ง่ายง่าย
ใช่แล้ว
อาจจะงงๆกับปุ่มนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาเล็กน้อยนะคะ
ใช่แล้วแต่ที่สำคัญคือวิดีโอ
ใช่วิดีโอมัน
มันไม่มี
ไม่มี
ใช่แล้วถ้าเราสังเกตจากตัวกล่องนะครับมันจะเขียนว่ามันเป็น
แย่ละ งั้นไอย่าลดราคาเหลือ1,000ค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
ก็คือเนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวแรกของ Android
อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีความสามารถต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นมาได้แล้วคือตัวระบบ Android เองเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมใส่เข้าไปได้ด้วย เพราะงั้นก็คือนักพัฒนาก็น่าจะยิ้ม
อ๋อ ใช
สามารถที่จะเขียน่โปรแกรมเขียนเกมเขียนอะไรพวกนี้ลงไปได้
อย่างนี้โปรแกรมเมอร์ไม่ต้องเข้าออฟฟิศกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็เข้าออฟฟิศไปเขียนอยู่
พก <laughs> นึกว่าพกมือถือแล้วก็เขียนแล้วก็ค่อยส่งอีเมลไปได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขียนตัวโปรแกรมเสริมเข้าไปในนี้ให้มันทำงานพิเศษอะไรบางอย่างได้
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
นะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถเท่ๆของ Google เพราะไหนๆมันมีโลโก้ Google แปะไปอยู่ข้างหลังอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช
มันคว่รจะต้องทำอะไรที่แบบ Google ทำได้
อันนี้ไม่ใช่ Google เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนี่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ครับมันเป็น Google ทำระบบให้เลย
อ๋อจริงอะ
แน่นอนเวลาพูดถึง Google พูดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
Search Engine ทุกคนต้องรู้จักใช่ปะไอ
ถูกต้อง มันก็สามารถที่จะ search ได้ทุกอย่างอย่างที่ Google ในเว็บทำได้แล้วเราทำได้ในโน้ตบุ๊ก
ทุกอย่างเลย
ใช่
คืออายะสามารถ search หาคำคำนี้แล้วอยากกดไปดูรูปภาพ
ได้
ก็ได้
ได้ทำได้หมด
โอ้โห
อันนั้นมันแค่ search text ธรรมดา
แล้วมันจะช้าไหมเนี่ยอายะว่ามันน่าจะช้านะ
เราไปดูที่ YouTube ดีกว่า
อ่ะดู YouTube หน่อย
ไหนบอกว่า YouTube ช้า YouTube อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหขนาดดูในอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะคะดูจากคอมพิวเตอร์กระตุกแล้วกระตุกอีกกระตุกกันเลย <laughs> ใช่
มันยังช้า ใช่ปะเราก็ลองมาดูใน YouTube ในนี้เหมือนกัน
อ่า
พอ YouTube ปุ๊บเราก็เด้งอยาก search แล้วมันจะมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่ม search คือรูป
คลิปพี่ก้ากับน้องหมวย
แว่นขยาย แน่นอน
<laughs>
ลอง search ดูรายการพี่แล้วกันฮ่าฮ่าง่ายดี
อ่า
อย่างนี้มันก็ต่อเน็ตคือเราต่อ Wi-Fi ไว้แล้ว
ใช่
แล้วยังมีตัวนี้วิ่งมา
ปัจจุบันนี้นะคะแบบเทคโนโลยีมันทันสมัยมากเลยนะพี่ไม่จำเป็นต้องสมัครอะไรแล้ว
ใช่ มือถือ ต่อเน็ตได้ทุกอย่างก็วิ่งเข้ามาใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
แต่คราวนี้ เราก็สามารถดูวิดีโอได้
ค่ะ
ก็คือดู YouTube ได้เลยซึ่งปกติไอ้ความสามารถอย่างเงี้ยจะต้องใช้โนเกียรุ่นสูงๆ
ใช
ที่สามารถลงโปรแก่รมดู YouTube หรือไม่ก็ต้องใช้ iPhone
ถูกต้องเลย
ตัวนี้ดูได้อยู่แล้วเพราะแน่นอนมันคือ Google ใช่ไหมมันสามารถทำได้ที่สำคัญคือ
โอ้
เราสามารถดูอย่างอื่นได้ด้วย คือนอกจากเราดูตัว YouTube อย่างเดียวแล้วเนี่ย เราคอมเมนต์ลงไปก็ได้ เราแชร์ลงไปก็ได้ คือเราทำได้ทุกอย่างเหมือนกับที่เข้าเว็บ YouTube อ่ะ คือใน YouTube เราคอมเมนต์ได้ใช่ไหม
ก็คืออายะอยากจะส่งไปให้เพื่อนก็ได้
แน่นอน
อ๋ออย่างนี้ก็ดีแล้วถ้าเกิด
แปะ favorite ก็ได้
อ๋อใช่ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ย่าอยากส่งอยากคอมเมนต์ก็ทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลับไปคอมพิวเตอร์ที่บ้านแล้วก็ไปนั่งพิมพ์
ถูกต้องใช่แล้ว
โอ้โหเหมือนแบบย่อทั้งหมดมาไว้เลย
ทำได้ เพราะว่า iPhone ก็ทำไม่ได้ iPhone ทำได้แค่ดูอย่างเดียว
อืม
นอกจาก YouTube มี Search แล้ว YouTube ไปแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
อย่างที่ 3ที่มันเท่ๆ Map
โอ้ยตัวนี้เขาดังเรื่องนี้อยู่นะตอนนี้ใช่
Google Map ใช่แล้ว Google Map ดังมาก
ปะ
ถ้าเราลองมาดูว่า เพราะว่าตัวนี้มันติด GPS มาด้วย เราก็บอกว่าให้ Search เช็คถึง location ของเรา อย่างนี้ ก็คือพอเราต่อเน็ตปุ๊บ มันก็มี GPS แล้วก็บอกว่าเราอยู่ตรงนี้
ถูกต้องเลย อันนี้เหมาะกับไอย่ามากๆเลยเพราะไอย่าเป็นคนชอบหลงทางหลงเวลาหลงผิดโอ้โหเหมาะมากอันนี้ครบทุกอย่าง
ลงผิดนี่ไม่ดีนะเนี่ย
อ๋อเหรอได้ครบทุกอย่างเลยเนี่ยพกเครื่องเดียวนี้ไม่หลงละต่อไปนี้โอ้
ใช่แล้ว ก็อาจจะหลงได้
หลงอะไร
หลงไหลในเครื่อง
ยัง หลงไหลอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ไหมก็คือพอ Google Map ปุ๊บ จากแมปธรรมดาเราสามารถที่จะดูตัวภาพถ่ายทางอากาศได้
ดูเป็นดาวเทียมได้เลยเห็นภาพ
ใช่แล้ว อย่างนี้
โอ้โหตอนนี้กรุงเทพรถติดมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว search เข้าก็ได้
เห็นเป็น
ซูมเข้าก็ได้
โอ้ เก๋มาก
ก็คือทำได้เหมือน Google Map ปกติ
ๆอืม
ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันไม่มี Multi Touch
อ๋อใช่ใช่มันขยายไม่ได้ซึ่ง
มันขยายไม่ได้ มันก็ต้องมีปุ่มแว่นขยายให้ต่างหาก
อ๋อใช่ใช่มันแตกต่างกับ iPhone ตรงที่ iPhone มันแบบ <laughs> ไปได้ไม่สิ้นสุดใช่ไหม
ถูกต้อง แต่ความเจ๋งของมันมันมีมากกว่านั้นอีก คือมันสามารถมีโหมดที่เราเรียกว่า Street View
อ๋อสามารถแบบเราแบบอยากจะไปตรงไหนแล้วก็กำหนดเส้นทางได้แล้วก็มีรูปแผนที่รูปถนนอะไรให้เราเลย
อันนั้นเรียกว่า direction
อ๋ออันนั้น direction เนาะ
ใช่แล้ว ซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือสมมุติว่าเราใส่ direction ของเราตรงนี้ แล้วก็ใส่ direction อีกอันหนึ่งตรงนี้
อ๋อ
ใส่ direction อีกอันหนึ่งก็กางมาพิมพ์ สมมุติเราอยากจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง คิดอะไรไม่ออกก็ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
จุดศูนย์กลางกรุงเทพ
นะคะ
มันก็จะบอกได้ว่า เราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ถนนนี้
ไปยังไงใช่ปะ
เลี้ยวเข้าถนนนี้ เราไปเลี้ยวซ้ายที่ไหน เลี้ยวขวาที่ไหน งั้นก็ลองกดดู มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ให้ได้ด้วย ซูมเข้าไปก็ได้เท่เลย
ต่อไปนี้นะคะนั่งรถเมล์พกแค่ตัวนี้นะก็ไม่หลงทางแล้วใช่ไหมใช่ไหม
นั่งรถเมล์ก็ไม่หลงสิคะ
ก็นั่งรถเมล์ไปก็เดี๋ยวเผื่อหลงทางไงก็จะขึ้นรถเมล์สายไหนเดี๋ยวต้องไปรออะไรเราก็ต้องมีการเช็คบ้าง
อ๋อ แต่มันบอกกระเป๋าไม่ได้นะว่าเราลงป้ายไหน
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ยาดูได้
แล้วก็กลับมาในส่วนที่เราเรียกว่า Street View ที่เมื่อกี้ค้างไว้ใช่ไหม
ใช่สตรีทวิว
ในที่บางที่เช่นในอเมริกาบางเมือง ที่ว่าเขามีGoogle ได้ไปถ่ายรูป Street View ไว้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเล่น Street View ได้
อื
เราไปคลิก
ม
Street View พอคลิก Street View ปุ๊บเนี่ยเราก็ลอง mark ลงไปในสถานที่สักที่หนึ่ง แถวๆนี้ มันก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ให้ใช่ไหม พอขึ้นรูปนี้ปุ๊บมันก็จะไปโหลดให้ว่า ภาพรอบๆถนนตรงนั้นเนี่ย นี่ เป็นอย่างนี้แล้วถ้าเราหมุนมันก็หมุนตามเห็นป่ะ
ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ อึ้งไปเลย
ดูข้างบนก็ได้ดูข้างล่างก็ได้ อย่างนี้
และอีกหน่อยถ้าอย่างนี้ใครอยากไปดูบ้านอาย่าอาบน้ำก็เดินเปิดดูได้เลยดิ
ก็ถ้าเขารูปเขาไปถ่ายตอนอาย่าอาบน้ำพอดีก็คนทั้งโลกก็จะเห็นอาย่าอาบน้ำ
<laughs> อ้าวแล้ว จริงเหรอโอ้โหนี่มันทันสมัย
แน่นอน บ้านอาย่าติดถนนนะ
ไม่ติด ติดลูกหลัง ไม่ <laughs> ติดถนนแม่อาย่าเข้าไปในซอยลึกหน่อยมันก็เลยไม่มีรูปอย่างนี้ไม่ได้หรอกกันดาร
ใช่แล้ว ใช่อันนี้ก็เป็นความสามารถของ
โอ้ยนี่นะคะ
Google Map ซึ่งทำได้อยู่บนอินเทอร์เน็ตแต่คราวนี้พอมันดึงเข้ามาเป็นมือถือเนี่ยมันก็ดึงความสามารถตัวนี้เข้ามาใช้ได้ด้วยซึ่งปกติมือถือ ไม่ จะเรียกว่าไงจะเรียกว่าความเร็วในการประมวลผลเนี่ยมันยังไม่เร็วพอที่จะทำได้เท่าคอมพิวเตอร์ธรรมดาใช่ไหมแต่ตัวนี้ทำได้แล้ว
อืม ค่ะ สุดยอดจริงๆเลยและถ้าเกิดสมมุติว่า
ใช่
ในอนาคตเนี่ย เราจะ ทำอะไรได้กับ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่า Google เขาจะทำเพิ่มอ่ะพี่ก้าวคิดว่าเขาจะทำอะไรเพิ่มลงไปในมือถือ
ก็ที่เหลือเนี่ยพี่คิดว่าช้อปปิ้งซื้อของ
จริงป่ะต่อไปนี้คือแบบไม่ต้องไปห้างห้างก็จะมีรูปแล้วเราก็กดไปอยากได้
ใช่แล้ว อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้แล้วก็ Delivery มาเลย
พี่เชื่อว่าต่อไปก็คือมันจะทำได้เกือบเท่าคอมพิวเตอร์ละ
งั้นต่อไปนี้ทุกคนก็จะเป็นง่อยกันหมดเลยอยู่บ้านกินอิ่มนอนหลับใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ที่สำคัญที่ว่ามันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่ง ที่จะให้อายาชอบมันคือ
ฟีเจอร์ตัวไหนอีก
M
ถูกต้องเลยสาวๆนะคะที่เป็นนัก
มันแชทได
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแชท้ได้
มันแชทได้ทั้ง Gtalk MSN และ Yahoo Messenger
โอ้โห
แล้วมันก็ออนไลน์ได้จากตรงนี้ได้ด้วยถ้าเราใส่ password เข้าไปมันก็ออนไลน์ได้เลย
แล้วก็แต่ว่าก็ยังมีระบบเรื่องปัญหาภาษาไทยมันใช้ได้ยังอะคะ
ปัญหาภาษาไทยก็ยังมีอยู่บ้างนิดหน่อย
อ๋อ
ก็รอพัฒนานักพัฒนาชาวไทย
ก็ต้องรอให้
ในการเติมความสามารถเพราะว่าระบบมันเปิดไง
อ๋อก็ต้องให้คนมาเขียนโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ใส่ลงเครื่องได้แล้วเราก็ไปหาโหลดกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ข้อดีของมันก็คือเราพัtนาเองได้ไม่ต้องไปรอเขาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าใครที่สามารถเขียนพวกโค้ดตัวนี้ได้ก็สามารถเขียนเองในมือถือแล้วก็ใช้เองเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนมันมือถือมันไม่มีภาษาไทยเราก็ต้องรอ
ถูกต้องรอรอไปเลยรอกว่าใครจะผลิตมาให้เราสักคน
ว่าใครจะใจดีเมตตาทำให้อันนี้อยากเขียนก็เขียน
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
ลงไปเป็นความสามารถของระบบที่ค่อนข้างเปิดของตัวนี้
โหนอกจากจะมีอะไรหลายๆอย่างนี้ยังแถมให้แบบความรู้เราอีกนะแบบว่าให้เราแบบหัดเป็นนัก Search Engine เองด้วย
แล้วถ้าเขียนโปรแกรมลงไปในตรงนี้ได้เนี่ย Google ให้ตังค์ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสำหรับคนที่พัฒนาแอปพลิเคชันได้ถูกใจ Google ให้ตังค์ด้วยเอาไปตั้งบริษัทของตัวเองในการพัฒนาได้เลย
โอ้ โหเยี่ยมเลยอะว่า
แน่นอน
เดี๋ยวอาย่าหาแฟนเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อน
มันเกิดมาพร้อมอาย่าเลยใช่ไหมมันเกิดมาเพื่ออาย่า
โอ้ยใช่เลยนี่รวยเลยนะเนี่ยมีเครื่องนี้เครื่องเดียวเสียแค่เท่าไหร่ไม่กี่หมื่นปุ๊บ ได้มาแถมยังแบบว่าเอาไปหา
เอาไปตั้งบริษัทได้แน่นอน
โอ้โหแล้วนอกจากนั้นยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกไหมคะ
มีเยอะแยะแต่ว่ามันจะเยอะเกินไปก็อันนี้เป็นความสามารถหลักๆที่มันทำได้
เยอะแยะใช่ปะ อ๋อ อันนี้ก็มี
นะเป็นไงมั่งอยากได้ขึ้นมาละ
ชอบมากๆใช่เนี่ย
ให้เท่าไหร่
คะแนนใช่ปะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะหาว่าลำเอียงอะสิ <laughs> ลำเอียงแน่เลยให้8.5แล้วกันค่ะ
ให้8.5
ใช่
อืม
เพราะว่าอายาไม่ชอบอย่างเดียวตรงที่ว่าน้ำหนักและขนาดมันใหญ่ไปหน่อยนึงซึ่งขนาดมันก็จะเทียบเท่ากับโนเกียอะไรพวกนี้ได้เลยนะพี่ดูดิ
อืม โนเกียตัวเบ้งๆใช่ป่ะตัวใหญ่
ใช่แล้วแบบน้ำหนักมันก็เยอะเราผู้หญิงตัวเล็กๆจะมาแบกของหนักๆขนาดนี้
แต่ว่ากล้อง SLR ใหญ่ๆพก
มันไม่เหมือนกันดังนั้นอารมณ์แบบว่าไปถ่ายรูปมันก็อีกอารมณ์นึงใช่ปะแต่แบบอย่างเงี้ยมันถ้านึกถึงแบบกระเป๋าเราก็เครื่องสำอางอะไรเยอะแยะอย่างงี้แล้วใช่ไหมพี่จะพกไอ้ตัวนี้ไปอีกตัวนึงก็
อืม อืม แต่มันทำให้ไม่หลงทางนะ
อายาว่าอายาหาคนมาเป็นเพื่อนอายาช่วยถือของและอายาก็จะไม่หลงทางด้วยดีกว่าเออได้ทีเดียวดีกว่า
ของพี่ก็พี่ก็ให้8.5
ใช่ป่ะให้ 8.5 เนาะ
ให้เท่ากันก็คือความล้ำหน้าของเทคโนโลยีในระบบ
ใช่ใช
มันเจ๋งมากแต่มันติดแค่ว่าพี่มองว่าตัวนี้มันเป็นโทรศัพท์ตัวแรกนะ
่ อืม
คิดว่าในรุ่นหลังๆซึ่ง
มันจะดีกว่านี้ใช่ป่ะ
ใช่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ผลิตอีกหลายเจ้าที่ไม่ใช่ HTC บอกว่าจะพัฒนาโทรศัพท์เพื่อให้รองรับระบบ
อืม
Android ได้ด้วย
โดยใช้ระบบ Android เป็นพื้นฐานนี้
ใช่แล้วอย่างเช่นโมโตก็จะทำแล้วลองนึกถึงโมโตอ่ะมันจะบางๆเล็กๆเป็นฝาพับ
อืม ใช
ใช่ไหมแล้วใช้ระบบอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
่ เฮ้ยจะทำได้จริงเหรอโมโตเนี่ย มันแบบ เพราะว่าต้องรอดูนะคะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ไปใช้นะก็หาได้เนาะ
เราต้องรอดู ลองเล่นก่อนได้เลยใช่สำหรับนักพัฒนาและคนที่ชอบ
ลองดูของ ลองนั่งดูนะนั่งดู review อันนี้แล้วจะชอบมันมากเลยเพราะว่าด้วยระบบแล้วก็ทุกอย่างที่มีข้างในมันคือมันลงตัวหมดเลยแต่เสียดายอย่างเดียวเราต้องรออีกนิดนึงนะพี่เนาะเพราะว่าต้องรอให้แบบมันพัฒนามากกว่านี้หน่อยเพราะว่าอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่ไป
ใช่แล้ว ใช่ครับ มันจะได้เล็กลงบางลง่
ใช อาจจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นอาจจะเหมือนรุ่นกระดูกค่อยๆหดลงมาเห็นไหมพี่
มีโปรแกรมให้เล่นมากขึ้น แน่นอน
<laughs> โอเคค่ะ
นั่นแหละ โอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็เอาเท่านี้ก็แล้วกัน
ใช่แล้วก็เอาไว้โอกาสหน้านะเราจะมีอะไรมาแกะกันอีกนะพี่ก้าแล้วก็เอาไว้ยังไงเราค่อยมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับโอกาสนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปพร้อมกับเจ้า T-Mobile G1 ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนและสวัสดีค่ะ